จริงๆถามว่าทำไมถึงชูนโยบายการศึกษาทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องที่ขายยากเป็นเรื่องที่ทางการเมืองบอกว่าไม่เซ็กซี่แต่พรรคเพื่อชาติมองว่านี่แหละคือเรื่องท้าทาย
Edukey Election สองพันยี่สิบสาม นโยบายการศึกษาหน้าใหม่ เปิดนโยบายการศึกษาพรรคเพื่อชาติ อนาคตหน้าใหม่ของเด็กไทยจะเป็นอย่างไร ปวิศรัฐฐ์ ติยะไพรัช หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ
เมื่อคนไม่มีความรู้ที่ตรงกับความต้องการของตลาดอ่ะเนี่ยแหละคือปัญหาสำคัญที่ทำให้รายได้ไม่พอมันไม่มีใครอยากได้เงินแค่ค่าแรงขั้นต่ำหรอกค่ะแต่ในเมื่อไม่มีทางเลือกไม่มีทักษะไม่มีคนมา upskill ให้เพราะต่อให้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสุดท้ายก็ไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพราะว่าเงินเฟ้อของแพงขึ้นทุกวันแล้ว เรามีทักษะเท่าเดิมแล้วเราจะหาเงินเพิ่มได้ยังไงอาวุธและทักษะคือสมบัติที่ใครพรากเอาจากเราไปไม่ได้และพรรคเพื่อชาติอยากจะสัญญาที่จะมอบสิ่งนี้ให้กับคนในชาติทุกคน เรียนอะไรให้เหมาะสมกับโลกยุคปัจจุบันบวกกับต้องเพิ่มเรื่องอะไรบ้างที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆของโลกสิ่งที่ต้องบรรจุไปอีกคืออะไรเรื่องสิทธิพลเมืองรู้ว่าเราจะต้องมีสิทธิ์อะไรในประเทศนี้ได้บ้างเรื่องภาษีเพราะว่าอะไรรัฐต้องการเก็บภาษีแต่ทุกวันนี้เราจ่ายภาษีกันไม่เป็น แล้วจะบริหารจัดการยังไงเรื่องการเงินการออมบวกการลงทุนน่ะคือพื้นฐานที่จะต่อยอดให้ทุกคนอยู่รอดในสังคมสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หรือที่เราต้องการบรรจุลงไปในหลักสูตรเรื่องการดูแลสภาพจิตใจตัวเองเรื่องเพศวิถีศึกษาเพื่อให้รู้ว่าความหลากหลายมันมีมากมายเชื้อชาติสีผิวเพศมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ standard เดียวอันนี้ค่ะไฮมองว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องบรรจุเพิ่มเข้าไป ต้องเริ่มก่อนว่าพรรคเพื่อชาติเน้นจุดหมายปลายทางสุดท้ายคือต้องเป็นการเรียนที่ฟรีฟรีจริงๆและ เป็นการเรียนฟรีตลอดชีวิตก่อนที่เราจะไปเรียนฟรีได้จริงปัญหาอะไรที่ต้องแก้เร็วที่สุด แน่นอนว่าเป็นเรื่องของครู ก่อนที่คุณภาพการศึกษาจะดีได้ครูต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีก่อนครูจะต้องได้รับเงินเดือนและค่าตอบแทนที่เหมาะสม สองก็คือ ภาระงานเอกสารต้องเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปจากครูเพื่อให้ครูสามารถดูแลเด็ก เรื่องต่อไปคืออะไรคุณภาพชีวิตของเด็กๆในโรงเรียนต้องเพิ่มงบประมาณอาหารกลางวันให้กับเด็กเพราะว่าพัฒนาการที่สำคัญของคนน่ะก็คือต้องมาจากสารอาหารถ้านับแค่ค่าอาหารอย่างเดียวอ่ะสิบห้าบาทต่อหัว เราจะต้องเพิ่มให้เป็นสามสิบบาทต่อหัว ให้ได้เพื่อที่จะได้มีโภชนาการที่ดี บวกเรื่องหลักสูตร เป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องแก้ไขหลักสูตรแกนกลางทั้งหมด ให้มีคณะกรรมการที่ออกแบบหลักสูตรใหม่ทั้งหมด เป็นผู้เชี่ยวชาญของแต่ละสาขา เพื่อให้มาออกแบบหลักสูตรให้เหมาะสมกับเด็กๆ รวมถึงวิธีวัดผลประเมินผลที่เป็นระบบแพ้คัดออก เราจะทำยังไงให้ทุกคนชนะไปด้วยกัน อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนที่สุด แล้วก็จะมีเรื่องการเรียนออนไลน์ อย่างที่เรียนไปแล้วว่าเราจะต้องมีแพลตฟอร์มที่ทำให้เด็กสามารถเรียนออนไลน์ แล้วก็เป็นหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ต่อไปก็คือเรื่องข้อสอบ นอกจากหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานข้อสอบก็ควรจะเป็นมาตรฐานให้เหมือนกันทุกโรงเรียน ไม่ใช่ว่าโรงเรียน top top ข้อสอบยาก โรงเรียนที่โรงเรียนชุมชน ข้อสอบง่าย เพราะว่าบุคลากรไม่พอ เราจะทำยังไงให้ให้ทุกคนได้เรียนหลักสูตรเดียวกัน โดยที่ไม่แบ่งแยก โดยที่เท่าเทียม แล้วก็สอบข้อสอบเหมือนกันได้ เพื่อเตรียมตัวไปสู่ระดับสูงในอนาคต ในการสอบเข้ามอปลาย หรือสอบเข้ามหาลัยก็ตาม เอาเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของสายสามัญและสายอาชีพ เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อชาติต้องการแก้ไขจริงๆ เพราะทุกวันนี้งบประมาณที่ลงกับสายสามัญ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สายอาชีพเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไปศึกษาในยุโรปแทบจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะอะไร เพราะเขามองว่าคนทุกคนมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ ดังนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับทั้งสองสาย เราจะมีแค่สายเดียวมันไม่ได้ มันทำให้ระบบเศรษฐกิจพัง จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นไปได้อ่ะ คืออยากทำทั้งระบบไปพร้อมกัน อย่างที่บอกไปแล้วมันไม่มีอะไรรอได้เลย หรืองบประมาณออกมา สามแสน กว่าล้านบาทต่อปีอ่ะ เราจะทำอะไรตรงไหนบ้าง จริงๆมันทำทุกอย่างไปพร้อมกันได้ หรือ หรือกฎระเบียบต่างๆออกมา กฎกระทรวงอะไรที่รัฐมนตรีคนเดียวเซ็นได้ อย่างเช่นเรื่องชุดนักเรียนนะคะ ที่เราจะลดต้นทุนภาระของผู้ปกครอง เข้าใจว่าเป็นเรื่องระเบียบเรียบร้อย เป็นเรื่องความมั่นคงเหมือนของสมัยก่อน หรือเป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำ ไฮก็เลยมองว่าจริงๆแล้ว ถ้าชุดนักเรียนเป็นภาระเราก็ต้องยกเลิก การศึกษาของพรรคเพื่อชาติไม่ใช่แค่ในระบบหรือนอกระบบ หรือเมื่อจบการศึกษาไปแล้วเราจะหยุดทำแค่นั้น แต่เรามองว่าจริงๆแล้วการศึกษาและการเรียนรู้มันคือทักษะที่จำเป็นตลอดชีวิต ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ในวัยทำงานหรือจบจากระบบการศึกษาไปแล้วก็เป็นภารกิจของรัฐบาล รวมถึงพรรคเพื่อชาติที่จะผลักดันนโยบายให้คนสามารถอัปเดตข้อมูลความรู้ได้ตลอดเวลา และมันควรจะฟรีด้วย หรือเริ่มต้นจากต้นทุนต่ำนะคะ เพราะทุกวันนี้เราอยากเรียนทักษะอะไรที่ ใหม่ๆทันโลก แต่คอร์สเรียนก็แพงเหลือเกิน แต่ว่าถ้าเราสามารถทำให้รัฐบาลอ่ะเป็นหนึ่งหน่วยที่ออกหลักสูตรมาและให้คนเรียนได้ถูกหรือฟรีอ่ะ นี่แหละค่ะคือการติดอาวุธที่แท้จริงให้กับคนในชาติ โดยที่ไม่ต้องแจกเงิน